สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ ปี สิบเก้า นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ แต่งมานิดหน่อยนะครับผมมีเบาะท้ายนะครับ นั่งสบายมากเบาะนี้ ที่เหลือก็เดิมๆนะครับ ท่อล้อยางเดิมๆนะฮะ ท้ายเดิม แต่เป็นไฟเลี้ยวด้านหลังเป็นของแต่งนะครับ สวยๆเลยเบาะนั่งสบายมาก ชุดสีสวยนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานทั่วไป แฮนด์บาร์เดิมๆนะครับ ใส่กระจกแต่ง ชุดด้านหน้าก็เดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะฮะ พร้อมใช้งาน สวยใสสะอาดมาก ตัวเช็ค service ให้หมดแล้ว ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน โลนะครับผมเครื่องยนต์ดีมากนะครับ ไม่มีดัง ไม่มีควันใดๆนะฮะ พร้อมใช้งานเลย ใครหาตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มาไวไปไวนะฮะ ชุดสี ชุดสีถังด้านซ้ายจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ สีลอกนิดหน่อยนะฮะ ที่เหลือคือสวยสะอาดมากคันนี้คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ